สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหมอจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทำไมทารกแรกเกิดจึงต้องการให้แม่อุ้มตลอดเวลา และทำไมทารกแรกเกิดจึงต้องการดูดนมแม่ตลอดเวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็จะประสบกับปัญหานะคะว่าหลังจากที่กลับบ้านไปแล้วเนี่ยนะจะวางลูกแทบไม่ได้เลยนะคะที่เป็นเช่นนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่านะคะ หลังคลอดเนี่ยลูกยังปรับตัวกับโลกใบใหม่อยู่เขาก็เลยมีความต้องการที่จะต้องกลับมานะคะอยู่กับแม่ตลอดเวลานะคะถ้าถูกให้วางนอนอยู่คนเดียวบนเตียงเนี่ยเขาก็จะร้องไห้นะคะทั้งๆที่ความจริงไม่ได้หิวนะคะแต่ว่าคุณแม่นะคะแล้วก็คนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจนะคะคิดว่าลูกร้องไห้หิวก็เลยมีการพยายามให้นมผงเสริมเข้าไปการทำเช่นนี้ก็จะทำให้ลูกอิ่มเกินไปแล้วก็นอนหลับมากเกินไปนะคะเนื่องจากว่ากระเพาะของทารกของเด็กแรกเกิดเนี่ยยังมีขนาดเล็กนะคะขนาดเท่ากับลูกเชอรี่นั่นเองนะคะถ้าเกิดเราชงนมผงเข้าไปเนี่ยซึ่งมีปริมาณมากเป็นออนๆบางคนอาจจะให้ถึงสองออนสามออนจะทำให้กระเพาะมีการขยายขนาดมากเกินไปทำให้เขารู้สึกง่วงนอนนะคะ เวลาที่อิ่มมากเกินไปก็จะทำให้เขาหลับมากเกินไปนั่นเองเป็นการทำให้ลูกหยุดร้องโดยไม่ถูกวิธีค่ะนะคะที่ถูกต้องก็คือควรจะอุ้มลูกขึ้นมานะคะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวถ้าเกิดคุณแม่อุ้มไม่ไหวนะคะก็อาจจะให้คนอื่นมาช่วยกันอุ้มก็ได้นะคะลูกก็จะสามารถหยุดร้องได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้กินนมก็ได้การที่อุ้มลูกบ่อยๆนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้มีการติดมือนะคะตรงกันข้ามนะคะจะทำให้ลูกมีการปรับตัวได้ดีนะคะแล้วก็จะทำให้มีนะคะพัฒนาการที่ดีสมองมีการเจริญพัฒนา อย่างยกตัวอย่างเช่นฝาแฝดนะคะคนหนึ่งเลี้ยงง่ายคนหนึ่งเลี้ยงยากคนเลี้ยงง่ายถูกวางเยอะคนเลี้ยงยากถูกวางถูกอุ้มมากกว่านะคะโตขึ้นมาเนี่ยคนเลี้ยงยากจะมีพัฒนาการที่ดีกว่าเรียนหนังสือเก่งกว่านะคะก็จะตรงกับทฤษฎีตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมีการแนะนำให้มีการนวดสัมผัสทารกนะคะการนวดบ่อยๆก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีเป็นเด็กที่โตขึ้นมามีพัฒนาการที่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงสามเดือนแรกนะคะถ้าเกิดอุ้มไหวนี่พยายามอุ้มเยอะๆเลยค่ะแล้วก็มีการที่ให้นมไปด้วยแล้วก็สามารถหลับพร้อมกันกับลูกไปด้วยนะคะเวลาว่างนะคะที่จากการเลี้ยงลูกก็ควรจะหาเวลาพักผ่อนนะคะส่วนงานบ้านเนี่ยควรจะให้คนอื่นเป็นคนช่วยทำไปก่อนนะคะอันนี้ก็จะทำให้ช่วงการปรับตัวกับลูกเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นค่ะ